สวัสดีค่ะ คุณครูศรีรัตน์กิจชนนะคะ อ่าวันนี้ได้รับมอบหมายงานภาระงานมาจากท่านผู้อำนวยการนะคะ ให้มาพูดถึงภาระงานแล้วก็การจัดการเรียนการสอนในช่วงโควิด สิบเก้า นะคะ อ่าครูออสเองอยู่โรงเรียนวัดจันทนารามนะคะศรีรองเมืองอุทิศ ภายใต้การดูแลของ ท่านผู้อำนวยการนะคะ ดรพรทิพย์ตีสกุลวงศ์ค่ะ และขาดอีกท่านหนึ่งไปเลยไม่ได้นะคะ ก็คือท่านรองผู้อำนวยการ ท่านรองเมตตาภัทราพรไพบูลย์ค่ะอ่าครูออสนะคะมีชื่อจริงนะคะ นางศิรัตน์กิจชนนะคะ เป็นครูโรงเรียนวัดจันทนารามศรีรองเมืองอุทิศนะคะ งานที่ครูออสได้รับมอบหมายนะคะ เป็นงานที่ท่านผู้อำนวยการนะคะเล็งเห็นนะคะ ก็คืองานแรกนะคะ ก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ ดี เอ็ม ซี มีประสบการณ์มาแล้วกว่า สิบห้า ปีค่ะ ค่ะ การทำข้อมูล ดี เอ็ม ซี เราจะทำข้อมูล ดี เอ็ม ซี นะคะ ในทุก ปีการศึกษานะคะ ทุกภาคเรียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาคเรียนที่หนึ่ง ภาคเรียนที่สอง และก็ปลายปีการศึกษานะคะ การเก็บข้อมูล ดี เอ็ม ซี มีความสำคัญยังไงนะคะ สำคัญกับงบประมาณของโรงเรียน นะคะ แล้วก็สำคัญเกี่ยวกับอัตรากำลังของข้าราชการครูด้วยค่ะอ่ะ สืบเนื่องจากข้อมูล ดี เอ็ม ซี นะคะ ครูออสก็ได้รับผิดชอบในการเรื่องของการคิดข้อมูลอัตรากำลังครูของข้าราชการครูนะคะ เนื่องด้วยโรงเรียนวัดจันทร์เป็นโรงเรียนเรียนรวมของนักเรียนพิเศษนะคะ ก็เลยจะมีการคิดอัตรากำลังนะคะ ที่จะแตกต่างจากโรงเรียนต่างๆบ้างเล็กน้อยค่ะ อ่ะแล้วครูออสก็ได้หน้าที่อีกหนึ่งหน้าที่นะคะ ก็เป็นหัวหน้าเวรประจำวันพุธค่ะ ในการที่เป็นหัวหน้าเวรนะคะ เราก็ต้องจัดสรรเวรยามนะคะ ในช่วงนี้เป็นช่วงของสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ เราก็ต้องแบ่งสรรเวรยามในการดูแลโรงเรียนของเราในช่วงกลางวันนะคะ โดยให้ครูเวรนะคะ จัดตารางให้กับครูเวรประจำวันนะคะ ให้มาดูแลโรงเรียนอย่างเคร่งครัดค่ะ อ่ะในช่วงนี้นะคะ ช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะ โรงเรียนวัดจันทนารามก็ไม่ได้เปิดการทำการเรียนการสอนนะคะ ครูออสก็เลยไม่ได้มีหน้าที่เก็บเงินร้านค้าสวัสดิการของโรงเรียนแผนกเครื่องเขียน แต่ธรรมดาก่อนหน้านี้ถ้าเกิดนักเรียนมาโรงเรียน ครูออสจะมีหน้าที่นะคะ ในการเก็บเงินร้านค้าสวัสดิการโรงเรียนแผนกเครื่องเขียนค่ะ และอีกหนึ่งหน้าที่ที่ทุกๆเดือนหรือทุกๆครั้งนะคะ ที่ฝ่ายการเงินนะคะ ติดต่อมาครูออสจะเป็นเจ้าหน้าที่ในการเบิกเงินของโรงเรียนนะคะ เพื่อนำเงินต่างๆไปจ่ายค่าสาธารณูปโภค ไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ หรือไม่ก็จะไปเสียภาษีให้กับโรงเรียน หรือไปร้านอมรเพื่อจ่ายเงินตามโครงการต่างๆ ที่คุณครูได้ดำเนินการนะคะ ครูออสจะเป็นคนไปจ่ายเงินที่ร้านอมร และอีกหนึ่งอย่างก็คือเงินเดือนของครูอัตราจ้างนะคะ ที่ครูออสจะเบิกให้ทุกๆสิ้นเดือนค่ะ อ่ะในช่วงของสถานการณ์แบบนี้นะคะ ในการทำงานของเรานะคะ ถ้าเกิดผู้บังคับบัญชานะคะ มอบหมายงานอะไรไปก็แล้วแต่นะคะ เราก็ทำด้วยเต็มความศักยภาพนะคะ อันนี้ก็คืองานอื่นๆ ที่ได้รับมอบหมายจากท่านผู้บริหารนะคะ ในเรื่องของการทำงานนะคะค่ะ อ่ะในเรื่องของการการเป็นครูนะคะ การจัดการเรียนการสอนก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ ในช่วงของสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า การจัดการเรียนการสอนของเรา เราก็ต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบไปตามสถานการณ์นะคะ ครูออสนะคะ ได้การจัดการเรียนการสอนของครูออสเองนะคะ อยู่ สอง รูปแบบค่ะ คือแบบ on demand และก็ออนไลน์นะคะ การที่ครูออสต้องผสมผสานทั้ง on demand และก็ออนไลน์เพราะอะไรนะคะ ด้วยเนื้อหาวิชาที่ครูออสรับผิดชอบในการสอนนะคะ ครูออสสอนทั้งหมด สาม ระดับชั้นนะคะ หรือ สาม วิชานะคะ ก็คือเป็นวิชาคณิตศาสตร์ม สอง คณิตศาสตร์ม สาม แล้วก็พละศึกษาม สอง นะคะ ซึ่งเป็นเนื้อหาวิชาที่แตกต่างกันมากเลย โดยวิชาพละศึกษาเนี่ยนะคะ นักเรียนเนี่ยไม่ได้มาทำการเรียนการสอนที่โรงเรียน วิชาพละศึกษาครูออสก็ต้องให้ครูฝึกประสบการณ์นะคะ อัดคลิปวิดีโอการสอนไปให้นักเรียนดูนะคะ แล้วก็ค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับประวัติและกติกาไปให้นักเรียนนะคะ ส่วนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ซึ่งเป็นวิชาที่ถ้าเกิดครูออสไม่ได้พบปะกับนักเรียนเลย เราก็จะไม่รู้เลยว่านักเรียนเนี่ยทำงานได้มากน้อยแค่ไหน ครูออสก็เลยต้องสอนด้วยออนไลน์ ก็คือโปรแกรม Zoom และ Google Meet เพื่อที่จะให้นักเรียนถามข้อสงสัยกับครูออสได้นะคะ ในการสั่งภาระงานของเรานะคะ เรามีกลุ่มครูออสจะสั่งงานผ่านกลุ่มนะคะ ทั้ง สาม กลุ่มนี้นะคะ ทุกๆอาทิตย์ แล้วก็จะตามงานทุกๆอาทิตย์จากกลุ่มนี้ ในกลุ่มนี้ครูออสจะอัพเกมที่ครูออสสร้างขึ้นเอง หรือไม่ก็จะเป็น PowerPoint สื่อการสอนต่างๆนะคะ แล้วก็ข้อสอบไปให้นักเรียนเพื่อทำการสอบที่บ้านนะคะ แล้วก็การเช็คงานของเรานะคะ การตรวจงานของเรา เราสั่งงานเด็กก็ต้องมีการเช็คงานนะคะ ครูออสจะให้นักเรียนนะคะ ส่งงานใน inbox ส่วนตัวครูออสไม่ว่าจะเป็นชิ้นงานของนักเรียนภาพถ่ายขณะทำงานนะคะ มาให้กับครูออสนะคะ อ่ะในเรื่องของการวัดผลและประเมินผล ถามว่าวิชาคณิตศาสตร์เป็นเนื้อหาวิชาที่ค่อนข้างยาก การวัดผลประเมินผลจะไม่เอาเพียงชิ้นงานเพียงอย่างเดียวนะคะ เราก็จะต้องมีแบบทดสอบนะคะ การทดสอบแบบนี้เป็นการทดสอบใน Google Form นะคะ ที่ครูออสสร้างขึ้นในแต่ละครั้งที่มีการจบบทนะคะ ครูออสก็จะให้นักเรียนสอบ แล้วก็ให้นักเรียนอัพงานหรือแบบฝึกหัดเข้ามาเพื่อเป็นคะแนนด้วย แล้วก็มีเกมต่างๆนะคะ ที่ครูออสสร้างขึ้นไปให้นักเรียนได้ใช้นะคะ ในช่วงสถานการณ์แบบนี้ครูออสก็ขอแสดงความห่วงใยกับคุณครูทุกท่านนะคะ ขอให้คุณครูทุกท่านนะคะปราศจากโรคออกกำลังกายให้แข็งแรงนะคะ แล้วสู้กับโควิดไปด้วยกันนะคะ ขอให้คุณครูสู้ๆค่ะ แล้วก็บูรณาการการจัดการเรียนการสอนไปเรื่อยๆ เพื่อความสนุกของเด็กๆ และให้เด็กๆได้เรียนรู้ค่ะ ขอบคุณค่ะ